สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกคนทุกคนวันนี้แดดดีนะคะบรรยากาศค่ะ วันนี้แดดออกค่ะ หิมะขาวสะพรั่งเลยค่ะ แดดดีค่ะแต่ห่างหนาวค่ะมันนี้ เป็นยังไงคะพี่น้องวันนี้มาชมอากาศดูวิวนะคะสวยงาม ติดเมืองหนาวฟินแลนด์ค่ะ แดดดีดีค่ะ เปรี้ยงเปรี้ยงเลยค่ะ โอ้ยสอดแดดนะคะ บรรยากาศ สวัสดีค่ะพี่น้องมาถึงแล้วนะคะมาถึงท่าเรือ ที่เอาเรือขึ้นบกไปมาดูว่า ก็บอกว่ามีน้ำแข็งอะไรสักอย่างเลยมาดูเรือ ค่ะตั้งแต่เอาขึ้นเรือมาแล้วยังไม่ได้มาดูเลยนะคะ อากาศเย็นวันนี้ค่ะหนาวค่ะ บนบรรยากาศรอบๆนะคะ ไปค่ะ อากาศเย็นมาก วันนี้มาดูเรือ ตั้งแต่ เอาเรือขึ้นฝั่งยังไม่ได้มาดูตั้งแต่ เดือนไหน เดือนสิบค่ะ มันจอดอยู่ฝั่งพุ่นค่ะ อันที่สองค่ะ นี่ค่ะตรงนี้ค่ะ ไปค่ะ เดินไปด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นแม่น้ำ อากาศเย็นทุกคนเอาเรือนี่แสดงว่ามันเป็นเป็นเหล็ก กันทนไอ กันทนน้ำแข็งได้ค่ะมันเป็นเรือไม้เป็นเรือเหล็กแบบ โอ้ เรือนี่ทนทานนะคะ ไม่ อันทนน้ำแข็งทนน้ำทนได้บ่มีปัญหา ระบบน้ำแข็งอยู่ได้ค่ะบางคนบางเรือบางอันก็ต้องเอาขึ้น แช่น้ำน้ำแข็งบ่ได้เดี๋ยวมันสิพังค่ะ ถุงมือก่อนนะคะ สึกจะมีลมหน่อยค่ะวันนี้ค่ะพี่น้อง วันนี้จะมีลมจักหน่อยค่ะหนาวค่ะ แดดดีดีค่ะวันนี้ดูบรรยากาศ เก็บวิวสวยๆมาฝากนะคะ ไปค่ะ ไปน้ำกันค่ะ สวยมากวิว อากาศเย็นค่ะวันนี้รู้สึกจะมีลมหน่อยนะคะ หนาวค่ะหนาว ไปค่ะ รู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าไม่พออากาศเย็น เรือเราอยู่ฝั่งไหนแล้วเนี่ย ถึงแล้วค่ะ หนาวค่ะ นึกว่าอันสองบ่แม่นค่ะหนึ่งสองสามสี่ <laughs> อื้อเลยไง <laughs> จำบ่องจอดผิดกับบ่ได้มาหามันนี่กูเก้าสิบเอ็ดตัวเลย หามันนี่มาไอรอนคำ แต่เดือนสิบสิบเอ็ด สามเดือน เพราะหิมะมันขังก็ต้องเอาหิมะออกค่ะ จำบ่องจอดผิดที่แรกเนี่ยมันอันสองบ่แม่นแล้วค่ะว่าผิดค่ะมันอันนี้ค่ะ หนึ่งสองสามกับอันเรียนที่สี่ เฮ้ยมันคือละมาเนาะ เอาหิมะออกเดี๋ยวมันสิหนัง อะไรเสียอะไร เอซาไลกับเวรหอไว้ ตัสเวรเอซาลีกูมันไปหน้าปะอ่ะฮะโอเค บอกเอาขยับผ้าบ่ได้บ่บ่ได้ค่ะที่ หิมะมันหนักค่ะเอาหิมะออก มันสิแข็งมันสิหนัก นี่แหละบ่มีบ่องจอดเรือก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะก็จอดแบบนี้กันล่ะค่ะ แบบนี้กันล่ะค่ะแล้วก็แล้วก็พยายามมาเบิ่งดูๆค่ะ อันใดแดดดีๆมันก็สิละลายมันก็ตกลงของมันเองอันใดบ่ละลายมันก็สิแข็งสิเกาะอยู่แบบนี้ล่ะค่ะ มันก็ เฮ้ยคือละมา You have porrastaa vai? Ei. Te porrastaa mukaan. Hyvää työtä. หนาวลมเย็นค่ะ อื้อหนาวเลยค่ะ นี่แหละชีวิตในประเทศฟินแลนด์ บัดหนาวก็หนาวคักบัดลมเย็นก็เย็นคักพี่น้องขา อากาศเย็น เห็นบอกว่าอาทิตย์นี้ฮอดอาทิตย์หน้าสิลบสิบสองสิบสามพุ่นแม่นบ่บุไว้ใจบ่ได้ดอกบางเทื่อก็ยี่สิบ คือจะมีลมจักหน่อยอ่ะมันอยู่ใต้ทะเลก็จั่งซี้ล่ะค่ะอันนี้แสดงว่ามีเพิ่นมาเฮ็ดออกแล้วเดะนี่เบิ่งรอยเพิ่นไถๆค่ะ ฝั่งพู้นเป็นจั่งใดบุย่างไปได้บุย่างบ่กล้าย่างไปดอกเดี๋ยวหิมะมันสิเต็ม ย่างเข้าไปก็หลวมเท่าแข้งแล้วค่ะ ต้องเฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ หนาว ถ้าบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้นะคะ เพราะว่าเรา เราต้องเอาน้ำแข็งออกค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ต่อสู้โรคโควิดระบาดช่วงนี้มันทั่วโลกแล้วค่ะ แต่ว่าประเทศใดตอนนี้ฟินแลนด์ก็เริ่มระบาดแล้วค่ะ เมืองไทยคือกันทั่วโลกแล้ว จั่งใดก็ต้องดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะ ทุกผู้ทุกคน เป็นกำลังใจให้กันนะคะ อากาศเย็นจักหน่อยเด้อค่ะมื้อนี้สิจะมีลมพะนะลมบินบ่อยๆเลยค่ะ อืม You have to do other side. Vähän vähän No niin hyvä. ดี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 อุ้ยอากาศเย็น อากาศเย็นจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง สิย่างไปถ่ายฝั่งพู้นก็บ่กล้าย่างอะ มันย้านหิมะตก หิมะถล่ม เออ โอ๊ย <laughs> อุ๊ย เบิ่งค่ะ เบิ่งขา เคิ่งแข้งแล้วค่ะว่ะ ย่างไปก็สิบ่หลุบเลยค่ะ โอ้ย หลุบอีหลีล่ะค่ะ เอา หาอยากได้วิวงามๆก็ต้องย่าง ย่างทางหลุบพ่อใหญ่น่ะ เพิ่นเฮ็ดย่างไว้แล้ว เพิ่นน่ะบรรยากาศค่ะ เป็นน้ำแข็งหมดแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้มันแม่นเสือกเพิ่นขาดแล้วมันเพิ่นคือหลุบไปทางพู้น หรือเพิ่นเฮ็ดไว้จั่งซี้บ่ จั่งว่า หนาวค่ะ มันหนาวมากเลยค่ะ จักหน่อยเบิ่งกัน อุ๊ย อุ๊ย หิมะตกใส่ค่ะ ตามมาว่าหัน อุ๊ย อุ๊ย โอ้ย ตกหมดเลยค่ะ โอ้ หิมะตกค่ะ เฮลโป อุ้ย ตอนนี้ อันพายางดึงจักหน่อยค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ ให้ be careful don't too much Vähän little bit ดึงจักหน่อยมาให้หิมะมันสิได้ลงค่ะ อุ้ย <laughs> สี อุ้ยตกหิมะตกค่ะ อาหารดึงล่องดึงน้อยหนึ่งขึ้นมา เอานี่นอนนี่เห็นป่ะเห็นป่ะ โอ้ยเปียกหมดแล้วค่ะ พี่น้อง โอ้ยเนาะ ออกแค่นี้แล้วค่ะหนาวหนาว กระทุงอันมองขอบขอบค่ะ Laita siitä vähän verhokasi kokeva. Move little bit. Pesu verho. ค่ะ ขึ้นไปกระทุงมันเหลือหลังหิมะน้อยหนึ่งค่ะ บองหันค่ะ มันบ่ยอมลง This side. Be careful. You move little bit. Better hona. อันนี้ No นี่ มาจักหน่อยค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องหนาวค่ะหนาว ชันจักหน่อยต้องขอโทษขอโพยด้วยค่ะพี่น้อง เอาแค่นี้ละค่ะ ขอจบคลิปกันไว้แค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์สาวน้อยร้อยเอ็ดฟินแลนด์ให้ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ตาแรกเลยนะคะ ได้อยู่ค่ะ มันแข็งคาอยู่ มันบ่ออก ก็ต้องกระทุงเดี๋ยวมันจะเป็นน้ำแข็ง อากาศเย็นมากเลย สึกเดี๋ยว เจ็บเจ็บคออย่างหน่อย ใส่เสื้อผ้าบ่พอประมาณนี้มายามใดใส่ผ้าบ่พอทุกเที่ยเลยค่ะ อากาศเย็นค่ะ กดติดตามสาวน้อยร้อยเอ็ดฟินแลนด์ให้แหน่เด้อค่ะ ทั้งเฮ็ดทั้งจมค่ะ <laughs> เอาแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง อากาศเย็นมากเลย มันค้างค่ะ มันบ่ออก ดึงผ้าแล้วมันบ่ลงมา ต้องเข้าไปข้างในไปกระทุ้ง No niin, hyvä. Kaveri eteen. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. เอาอีกจักหน่อย Vieläkin.
I know.
นี่คือละมา บอกกันบ่ได้เด้น่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง ป้องไปทุกผู้สุขคนขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ทุกคน สวัสดีค่ะ